ตัวเล็กนิดเดียวไปแอบชอบแม่ชีแล้ว
เออ
ฮะ จะถามเป็นรายตัวเลย ต้องตอบตามความจริงนะ
มาผมเดี๋ยวพี่เรียกมา
เข้ามา นั่งลง
อาบน้ำเสร็จแล้วเหรอ
ใครไปเขียนคำว่า I love you กับแม่ชีนะ เณรพัดได้เขียนหรือเปล่า
ไม่ครับ
เณรโฟกัส
ไม่ครับ
เณรตรงเทง สาระ
ไม่ครับ
เณรภูได้เขียนไหม
ไม่ครับ
เณรก้านภู
ไม่ครับ
เณรฟุก ใครเป็นคนเขียน คำว่า I love you แอบชอบแม่ชีหรือยังไง ฮะใครเป็นคนเขียนเอามันมีเณรไปเรียนแปดคนมันต้องมีคนเขียนจะดูซิว่าใครจะกล้ายอมรับความจริงไหม ใครจะกล้ายอมรับความจริงใครคนเป็นคนเขียนตอบมา ใครเป็นคนเขียน ตอบมาเลย หืม เณรแปดคนมันต้องมีคนเขียนน่ะ
พูดนี่เหรอ
เณรฟุกเขียนไหม ตอบดังๆยกมือขึ้น ยกมือสวยๆ เออ เณรฟุกเหรอเป็นคนเขียน อายุเท่าไหร่ตอนนี้เนี่ย เก้าขวบแอบชอบแม่ชีแล้วเหรอเก้าขวบ ใครชอบแม่ชีมั่งอยู่นี่ เออ ก้านภูรู้สึกว่าชอบแม่ชีไหม
ไม่ครับ
มีแอบชอบไหม เณรภู
ไม่นะครับ
จริงหรือเปล่าเห็นเดินไปหาแม่ชีทุกวันเลย
ผมเอาขนมไปให้ยายครับ
พ่อยายเป็นแม่ชีหรือเปล่าล่ะ ฮะ เห็นไปสุงสิงกับแม่ชีทุกวันเลยเณรภูเนี่ย
ผมเอาขนมไปให้ยายครับ
สาระแอบชอบแม่ชีไหม มีความพอใจไหม ทงเทงล่ะ เห็นกอดแม่ชีอยู่นะ ทงเทงเนี่ยเห็นกอดแม่ชีอยู่นะ ฮะ คิดว่าครูบาไม่รู้นะ เห็นทงเทงนี่กอดแม่ชีอยู่ จริงไหมตอบมา เคยกอดแม่ชีไหม ฮะตอบมา เร็วๆ
เคยไหม
เคยไหมเคยกอดแม่ชีไหม
ไม่
อย่าปฏิเสธต้องตอบความจริง ตอบมาเลย ทงเทงเคยกอดแม่ชีไหม
ไม่
กอดใครแม่ชีไหน ฮะ ชื่ออะไรแม่ชีอะไร ตอบ ตอบ อย่าปฏิเสธ เออ เห็นไหมล่ะปฏิเสธได้ไงนะครูบาเห็นอยู่เนาะ ว่าไปกอดแม่ชีมาเนี่ยนะ ทีหลังอย่าทำนะเข้าใจไหม เออโฟกัสล่ะ
มาครับ
แอบชอบแม่ชีไหม
มาครับ
แม่ชีน้อยนี่แอบชอบกันไหม นะ นะมันมีหลายคนนะแม่ชีน้อยเนี่ย แล้วเนียนพัดล่ะ
ไม่ครับหัวโล้นผมไม่ชอบ
เหรอ หัวล้นไม่ชอบ ถ้าใส่วิกลาสินไปล่ะ นะ
จำหน้าได้ผมก็ไม่ชอบแล้ว
เหรอ ถ้าใส่วิกลาสินไปไม่แน่ดิ <laughs> บอกหัวโล้นไม่ชอบไอ้เน้นคิมล่ะ จริงนะ เอา เลิกประชุม
โอ้
<laughs> ได้ตัวแล้ว
หัวโล้นไม่ชอบ
ไม่ซักผ้า
<laughs>
กำลังหนึ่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 ง